สวัสดีครับ แฟนๆกีฬาแฟนๆวอลเลย์บอลวันนี้ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีแข่ง วอลเลย์บอลสามลีกด้วยกัน ลีกญี่ปุ่น ลีกเกาหลีใต้และไทยแลนด์ลีก ลีกญี่ปุ่นมาเช้าครับ แปดโมง ชิงถ้วยจักรพรรดินี ญี่ปุ่น แปดโมงครับ มีรายการเกิดขึ้นมีทีมแข่ง เราจะแจ้ง ใต้คลิปนี้ครับ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มีลีกญี่ปุ่น ชิงถ้วยจักรพรรดินีญี่ปุ่นนะครับ เริ่มจาก แปดโมง และลีกเกาหลีใต้ สิบสี่ นาฬิกาบ่ายสองโมง ฮุงกุก พบ จี เอส Caltex สิบสี่ นาฬิกาลีกเกาหลีใต้ ไทยแลนด์ลีก เริ่ม สิบสอง นาฬิกา นครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ชายไทย พบเมืองพลชาย สิบห้า นาฬิกานครราชสีมาคิวมิน ซี วี ซี ทีมหญิง พบ กับสุปรีมทิพยชลบุรีอีเทค บ่ายสามโมง สิบแปด นาฬิกาทีมชายเกษตรศาสตร์วีซีพบ วิไลนครราชสีมาปลูกปัญญาขามทะเลสอ ไทยแลนด์ลีก สามเวลา สามคู่ ติดตามชมติดตามเชียร์นะครับ แล้วพบกันครับ